ยินดีต้อนรับสู่ ท่องโลกนิทานเด็ก โลกแห่งนิทานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ ที่นี่เรามีเรื่องราวนิทานที่น่าตื่นเต้น และสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนิทานก่อนนอน นิทานผจญภัย นิทานเจ้าหญิงและเจ้าชาย หรือแม้แต่นิทานสัตว์น้อยที่น่ารัก ทุกเรื่องราวถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์สามตัวคือลิงหมีและช้าง พวกมันกำลังวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของกันและกันอยู่ ฝ่ายลิงกล่าวกับหมีว่า ข้าภูมิใจในรูปร่างของข้า ถ้าหากเทียบกับเจ้าแล้วข้าย่อมดูดีกว่าเจ้ามากนัก หมีพูดว่า แต่ข้าก็ยังดูดีกว่าช้างนะ ช้างมีหูใหญ่ มีงวงที่น่าเกลียดและมีลำตัวใหญ่โตหนาเทอะทะ ฝ่ายช้างไม่พอใจคำวิจารณ์ของหมี มันกล่าวตอบหมีว่า เจ้านั่นแหละที่มีร่างกายน่าเกลียดน่ากลัว รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ ต่างฝ่ายต่างก็เถียงกัน ไม่มีใครยอมใคร สร้างความรำคาญให้แก่เทวดาเป็นอย่าง เทวดาจึงสาปสัตว์ทั้งสามให้อยู่ในป่าตลอดไป สัตว์ทั้งสามรู้สึกเสียใจและตระหนักถึงความผิดพลาดของพวกมัน พวกมันเรียนรู้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของผู้อื่น และการตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พวกมันพยายามหาวิธีในการแก้ไขความผิดพลาด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ลิงหมีและช้างตัดสินใจที่จะช่วยเหลือกันและกันในยามยากลำบาก พวกมันเรียนรู้ที่จะมีความเห็นอกเห็นใจ และไม่ตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกเพียงอย่างเดียว การที่พวกมันสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และความยากลำบากไปด้วยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกมันแข็งแกร่งขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า รูปร่างภายนอกเป็นเพียงภาพลวงตา การที่เรามีความสามารถในการมองเห็นความจริง และไม่ตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกเพียงอย่างเดียว เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีความเข้าใจที่ถูกต้อง